รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาที่จังหวัดระยองครับผม ใครที่ชื่นชอบผลไม้นะครับพลาดไม่ได้เลยที่จังหวัดระยอง โดยเฉพาะที่นี่ครับสวนสุภัทราแลนด์ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเขาบอกว่าเป็นศูนย์รวมของผลไม้นะครับสามารถมาทานบุฟเฟ่ได้เลยที่นี่นะครับช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนนั่นเอง แต่ถ้าใครมาช่วงนอกฤดูกาลนะครับเขาบอกว่าที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องราวของการเกษตรนะครับโดยเฉพาะการนั่งรถรางชมพื้นที่สวนผลไม้กว่า 800 ไร่ นอกจากนี้นะครับยังมีสมุนไพรนะครับในการนำเอามาใช้เป็นศูนย์การแพทย์แผนไทยกันด้วยนะครับถ้าใครเป็นคอคาเฟ่นะครับก็สามารถมาได้เลยเพราะว่าที่นี่เขามีคาเฟ่กลางสวนนะครับมีน้ำตกสวยงามมากๆเลยละครับคุณผู้ชมครับเอาละครับบรรยากาศของที่นี่จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ใน Update Thailand วันนี้ครับ เอาละครับเพื่อให้เราได้เห็นภาพรวมแล้วก็รู้จักกับสวนสุภัทราแลนด์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้จะได้คุยกับคุณดาวซึ่งเป็นผู้บริหารที่นี่นะครับสวัสดีครับคุณดาว
ค่ะ ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สวนสุภัทราแลนด์ระยองนะคะ
นี
ดินแด่น 800 ไร่เลยค่ะ วันนี้จะพาไปชมทั้ง 800 ไร่ไหวหรือเปล่าคะ
น่าจะไม่ไหวแล้วฮะ
อ๋อค่ะ
เห็นว่าการเดินทางเนี่ยไม่ได้เดินอยู่แล้วมีรถรางไว้บริการ
ค่ะ ของ ของที่สวนเราก็คือจะเป็นรถรางค่ะ พาชมสวนค่ะ
โอ้ ครับ
ในเนื้อที่ 800 ไร่เนี่ยเราพาไปเที่ยวกันแบบจัดเต็มเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปชมข้างในเนี่ยอยากให้คุณดาวได้เล่านิดหนึ่งความเป็นมาของสวนสุภัทราแลนด์เนี่ยมาอย่างไงครับแรกเริ่มเดิมที
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดิมทีสวนเรานะคะก็เปิดเป็นสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ยผลผลิตจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ อืม
ทางเราเนี่ยก็ได้มีการปรับเป็นสวนบุฟเฟ่ทุเรียนเป็นสวนบุฟเฟ่ผลไม้ในปี 2540 ค่ะเป็นเจ้าแรกแห่งประเทศไทยค่ะก็คือเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
ครับครับ
จนเรามามีวิกฤตโควิดเนี่ยค่ะที่ทำให้เกิดผลกระทบเราก็เลยเปลี่ยนการท่องเที่ยวแนวใหม่เป็นการท่องเที่ยวแบบศึกษาดูงานนะคะแล้วก็เป็นทางการท่องเที่ยวแบบเชิงเกษตรและสุขภาพ
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยค่ะก็คือตามนโยบายเศรษฐกิจแห่งชาติเราเป็นการท่องเที่ยวแบบ bcg
ครับ
เป็น Bio Economy นะคะแล้วก็เป็น Economy แล้วก็เป็น Green Economy
อืม
สร้างมูลค่าสร้างผลผลิตในสวนแบบยั่งยืนและต่อยอดธุรกิจด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี
ครับ ใครมาช่วงนอกฤดูกาลนะเหมือนอย่างบินวันนี้ที่มากันเนี่ยนะครับอยากจะให้ดูเรื่องราวที่แปลกไปจากสวนผลไม้นะครับมีอะไรบ้างครับที่เราจะได้
ค่ะ ค่ะ แต่ ในส่วนของเราเนี่ยนะคะนอกฤดูกาลเนี่ยคือเราเนี่ยก็คือจะเปิดในโซนของคาเฟ่อยู่กลางสวน
ชมกัน อืม
ผลผลิตในส่วนของผักจะมีผักไฮโดรโปนิกผักเคลนะคะแล้วก็ผลไม้ที่ว่านอกฤดูกาลเนี่ยของเราเนี่ยเรานำมาเสิร์ฟทำเป็นเมนูอาหารให้ลูกค้าได้ทานได้สัมผัสก็เป็นเมนูสุขภาพต่างๆทางเราก็เปิดเป็นโปรแกรมศึกษาดูงานค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
จะมีหลายฐานมากเลยเดี๋ยววันนี้จะได้พาไปชมทั้งหมดเลยค่ะ
เอาละครับหลายฐานขนาดนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
อาจจะต้องเร่งเดินทางกันหน่อยนะครับเพื่อจะได้ชม
ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้จะเลือกฐานแบบเน้นๆให้เลยค่ะ
800 ไร่ที่นี่นะครับจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจอย่างที่คุณดาวได้แนะนำนะครับงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยไปยังไง
ค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเชิญไปขึ้นรถรางด้านนี้เลยค่ะ
มีรถรางไว้ให้บริการนะครับงั้นอาจจะเดินไปที่รถรางกันเลยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่านั่งรถรางมาเนี่ยเห็นสวนทุเรียนเนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็สวนผลไม้อื่นๆมาถึงช่วงฤดูกาลนี้แม้ว่าจะไม่มีทุเรียนแต่มีผลไม้อื่นอย่างเช่นที่เรามายืนกันตรงนี้ก็คือสวนสละ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสวนของสละสุมาลีค่ะเป็นทั้งโซนเลยค่ะตรงนี้ค่ะปลูกแล้วก็ออกได้ทั้งปีเลยค่ะเพราะเราผสมเกสรเนี่ยเขานับไป9เดือนเขาก็จะออกผลผลิตเราก็จะมีการแบ่งโซนแบ่งล็อกแล้วก็ทำเชือกสีแยกไว้ในส่วนของสละเนี่ยเราก็เป็นฐานศึกษาดูงานด้วยค่ะศึกษาดูงานการผสมเกสรสละนะคะแล้วก็สละแปรรูปยังไงอย่างนี้ค่ะตรงฐานเนี้ยก็คือทั้งได้ความรู้แล้วก็ได้ชิมผลไม้สดๆจากต้นเลยด้วยค่ะ
อืม ครับ อ๋อ อืม ฮะ ครับ ทีนี้วิธีการในการผสมเกสรทำไมเราต้องมีการผสมเขาผสมกันเองไม่ได้เหรอ
คือถ้าเกิดว่าเขาผสมกันเองเนี่ยค่ะผลผลิตจะไม่ได้มากพอค่ะแต่การที่ผสมเกสรสละเนี่ยค่ะช่วยให้สละเนี่ยมีทั้งปีแล้วก็ช่วยให้สละติดดีแล้วก็คือสมบูรณ์ด้วยค่ะเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราก็ให้เขาทำได้ร่อนเกสรสละเองได้ดูว่าตัวผู้เป็นยังไงตัวเมียเป็นยังไงพอร่อนออกมาเรามาผสมกับแป้งโคโดโมะกับช่วยเพิ่มปริมาณของเกสรตัวผู้ค่ะก็คือจะเป็นผงเกสรตัวผู้สีเหลืองผสมกับแป้งเด็กแล้วก็เอาไปทา
อ๋อ ครับ ฮะ ตรงนี้ ครับ ครับ
แล้วก็นับไปค่ะประมาณ9เดือนก็จะได้ผลผลิต
แสดงว่าการจะทานสละแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องอดใจรอเหมือนกันเกือบปีนะฮะถึงจะทานสละได้เอานี่คือวิธีการงั้นเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่านะครับว่า
ใช่ค่ะ เกือบปีค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ
จะเยอะขนาดไหนนะครับสละของสวนที่นี่นะครับ
ค่ะ
เดินเข้ามาในสวนต้องบอกว่าโอ้โหต้นสละที่นี่ต้นสูงมากเลยต้องถามพี่อ้วนซึ่งเป็นผู้จัดการพี่อ้วนสละที่นี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยทำไมมันสูงมากเลย
ตอนนี้นี่เป็นรุ่น2แล้วนะครับ
ครับ
ปลูกมารุ่นแรกก็หมดอายุไปแล้วประมาณ15ปีนะครับตอนนี้รุ่นนี้ก็ประมาณสัก 7-8 ปีแล้ว
ครับ แต่ก็ดี
นะครับให้ผลผลิตเต็มที่อยู่นะครับ
ที่คุณดาวบอกว่ามาที่เนี่ยก็จะมีเชือกเป็นสีสีแบบเนี้ยซึ่งแต่ละสีก็จะบ่งบอกระยะเวลา
ใช่
หลังจากวันผสมเกสรแล้วนะครับระหว่างเกสรตัวเมีย
ครับ ตัวเมีย
นะครับ
หน้าตาอย่างนี้
แล้วเอาเกสรตัวผู้มาผสมนี่
ตัวผู้
ไอ้นี่หลังจากผสมอยู่ประมาณสัก 3-4 วันนี่ที่เราเห็นเนี่ยขาวๆ
เนี่ยขาวๆเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยเกสรตัวผู้นะครับจากวันผสมมาแล้วนี่อย่างนี้
ครับนี่เริ่มออกลูกแล้ว
มันจะค่อยๆออกมาค่ะ
อันนี้ประมาณ1 เดือนแล้ว จากผสมเสร็จ กว่าจะเก็บได้เวลา9 เดือนนี่ตัวนี้ประมาณ9 เดือนนะครับ
ก็กินได้แล้ว
กินได้แล้ว
แล้วนี่มีใครมาแอบกินก่อนหน้านี้หรือเปล่าวะเนี่ย
โอ้โห นี่ธรรมชาติสวนสุภัตราเราปลูกผลไม้หลายชนิดฉะนั้นเราดูว่าอะไรคือพืชเศรษฐกิจอะไรคือพืชอาศัยให้กับสัตว์เลี้ยงที่เราอยู่ด้วยอย่างน้อยเช็คธรรมชาติว่านี่กระรอกกระทิก อันนี้ก็กินเยอะเหมือนกัน แต่
<laughs> กินเกือบ
<chuckles>
ไม่เป็นไร
หมดเลย
เกือบหมดเลย
แบ่งปันนะ
มัน
เกือบครึ่งโล
แบ่งปัน
ไม่เราก็รักษาระบบนิเวศ
<chuckles>
ครับ
เขาจะมากินสละดีกว่าเขาไปกินทุเรียน
โอ้ทุเรียนราคาแพงกว่าเนาะ
ไม่งั้นไปเจาะทุเรียนใช่ใช่ฉะนั้นไอ้มีที่อาศัยเขาอยู่เขาจะไม่รบกวนอย่างอื่น
ครับ
นะครับ
แสดงว่าที่นี่เนี่ยปลอดจากสารเคมีแน่นอนเพราะว่านี่เห็นไหมกินกันไปอิ่มหนำสำราญเลย
นี่ ตัวทดสอบที่ดีที่สุด
อ่ะ
พวกนี้ถ้ายาฆ่าแมลงนี่พวกเขาจะไม่อยู่แล้ว
ครับ
เอาวันนี้เรามาชิมสดๆจากต้น
อันนี้คือทานได้เลย
อ้าวนี่ดูครับ
นี่วิธีในการแกะ
นี่วิธีปอกครับ
ค่ะ
วิธีแกะสลักครับจับตูดแล้วบิด
ปั๊บ จับตูดแล้วบิด
ใช่นี่ง่ายๆเรื่องนี้สละไม่ต้องบ่มนะครับไม่มีการลืมต้นก็คือเขาจะเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลจากบนต้น
ออกมาอย่างนี้เลย ครับ กลิ่นหอม
ได้อายุก็ใช่
หอมมากค่ะ
กลิ่นหอมมาก
หอมและชุ่มคอ ชิมดูไหม นี่ <laughs> หวานหวานหวานนะครับ
อร่อยไหมคะ
หวานฉ่ำเลยนะ
หวานชุ่มคอ
หวานเลยนะครับ ไม่มีเปรี้ยวเปรี้ยวนิดเดียวจริงๆแต่ว่าหวานแอบอ้ม ถึงว่านะครับโดนนี่ขโมยไปตั้งเยอะตั้งแยะ
เป็นไงคะ ใช่
ได้อายุก็คือกระรอกกระทิกโดยธรรมชาติเขารู้ก่อนเราแล้วครับ
ใครอยากจะมาเรียนรู้เรื่องราวของการผสมเกสรสละแล้วก็มาชิมสดๆกันที่สวนเนี่ยนะมาได้เลยที่สวนสุภัทราแลนด์นั่นเองนะครับพี่อ้วน อันนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของสวนเนาะ
ใช่ค่ะฝั่งนี้ก็เป็น
ครับ
450 ไร่ค่ะมาชมสาธิตการเลี้ยงผึ้งค่ะคือเราเลี้ยงผึ้งเองนะคะแล้วผึ้งเนี่ยเขาก็จะไปหากินน้ำหวานมาจากดอกผลไม้ค่ะ
จากในสวนของเรานี่แหละ
ใช่คือของเราเนี่ยความแตกต่างของเราคือผึ้งเนี่ยจะได้เป็นดอกไม้ดอกไม้ก็มีของผลไม้เนี่ยออกตามฤดูกาลแต่ละอย่างไม่เหมือนกันช่วงนี้เป็นดอกทุเรียนค่ะบางทีจะได้กลิ่นดอกไม้ไปด้วย เป็นกลิ่นของดอกทุเรียนไปด้วยค่ะ
อ๋อก็เลยมาในนี้ด้วย อันนี้เป็นผึ้งชนิดไหนครับที่เราเลี้ยงเนี่ย
ผึ้งโพรงค่ะ
ผึ้งโพรงของเรานี่มีทุกประเภทอยู่ในนี้เลยทั้งนางพญา
ใช่ค่ะ ผึ้งรังพวกนี้จะมี3 ถึง 40,000 ตัวแต่ว่านางพญาจะมีแค่ตัวเดียว
ครับ แล้วดูยังไงไหนยังนางพญา
ค่ะเนี่ยค่ะมันจะยาวๆนิดหน่อย
ยาวๆ
ตัวเดียวนี่เหรอ
ใช่ค่ะตัว
ใช่ค่ะ
นี่ที่เดินเดินอยู่
หัวเขาจะใหญ่ๆค่ะ
ที่เดินเดินอยู่นี่ฮะ
เนี่ยแหละค่ะนางพญา
โอ้
เป็นราชินีเขาจะวางไข่วันละ2,000 ฟองต่อวัน
ต่อวัน
วันละ 2,000 ฟอง
ค่ะ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของผึ้งก็จะมีเป็นน้ำผึ้งนะคะแล้วก็มีเกสรผึ้งค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมี Royal Jelly ค่ะ งั้นเดี๋ยวจะดูในเรื่องของการสลัดน้ำผึ้งนิดนึงค่ะ
หลังจากเรียนรู้เรื่องของผึ้งไปแล้วมาถึงจุดนี้คือ
ค่ะ ทั้งสลัดน้ำผึ้ง
ถังสลัดค่ะ
ถังสลัดน้ำผึ้ง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเอารัง
ใช่ค่ะผึ้งเมื่อกี้ที่บอกว่าก่อนที่เราจะมาปั่นใช่ไหมคะเราต้องสลัดผึ้งออกก่อนแล้วเอาแผงเนี่ยวางไว้เป็นนี้นะคะ
ที่มันเป็นรังเมื่อสักครู่นี้ ฮะ อันนี้คือก็มีน้ำผึ้งอยู่ข้างในเลย
ใช่ค่ะเราสอันนี้เราจะให้ดูอย่างนี้แล้วก็ใช้แรงเหวี่ยง
อ๋อ
ใช้แรงไหวด้วย
แทนที่เราจะสลัดก็ให้มันเหวี่ยงข้างใน
ใช่ค่ะ โดยที่เราไม่ได้ผ่านมือ
น้ำผึ้งก็จะออกมาจากรวง
ใช่ ออกมาจากรวงผึ้งค่ะ
ก็ทีนี้มันเหมือนเครื่องซักผ้านะคะมันก็กระเด็นไปข้างๆแล้วหยดลงไปข้างล่าง
ครับ โอ
ค่ะจริงๆ
แล้วเราก็
้
มองเข้าไปข้างในจะเห็นน้ำผึ้ง
จะกรอกตัวนี้
น้ำผึ้งเต็มไปหมดเลยแล้วก็
อยู่ เขาก็จะเอาออกจากแกลลอนมาแบบนี้ค่ะหอมมาก
กลิ่นหอมมาก
แล้วเรา
ก็
นะครับ
ปกติในนี้ก็จะเป็นฐานดูงานค่ะ
อะไรทีนี้เราก็
ได้ชิมสดๆเลย
ชิมสดๆเลย
จะให้ชิมดูค่ะลองชิมดู
ใช่ค่ะเราก็จะแจกให้นักท่องเที่ยวได้ชิม
โอ้ย
เดี๋ยวลองชิมดูนะคะความรู้สึก
นี่
จะหอมดอกไม้ค่ะ
เป็นไงคะ
หวานแล้วก็มันไม่ใช่เหมือนผลดอกไม้อย่างเดียวมันเหมือนมีสมุนไพรอะไร
ใช่เพราะที่สวนปลูกหลากหลายค่ะ
ปนๆมาด้วยนะ
นี่เป็นความหลากหลาย แล้วก็เป็น signature จริงๆค่ะ
ดังนั้นน้ำผึ้งแต่ละที่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันคุณค่าก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าเหล่าเกสรต่างๆเนี่ยมีผลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ทั้งเกสรทั้งวิธีการที่เขาไปหามาจากหลากหลายเนี่ยแหละค่ะ
นี่ได้ชิมน้ำผึ้งสดๆด้วยแล้วที่นี่ก็มีจำหน่าย
มีจำหน่ายค่ะ
น้ำผึ้งด้วย อันนี้ขายยังไงบ้างครับแต่ละประเภทนะ
ในส่วนที่เป็นขวดนะคะ เป็นขวดแก้วบรรจุแบบนี้ราคา
ครับ
300 บาทค่ะแต่ถ้าเป็นแกลลอนเนี่ยราคาอยู่ที่
ครับ
1,000 บาทค่ะ
โอ้
ใช่ก็ยกแกลลอนไปอย่างนี้เลยใช่
นี่แกลลอนใหญ่แบบนี้นะและนี่ก็คือเป็นเกสรใช่ไหมฮะแล้วก็นี่ที่เราไปดูกันก็คือ
เกสรค่ะ เป็น Royal Jelly เป็นนมผึ้งค่ะ
นมผึ้งนะครับเดี๋ยวลองมาชิมรสชาติดูว่านมผึ้งเนี่ยจะมีรสชาติยังไงนะครับนี่ ทานง่ายครับมันคล้ายๆกับโยเกิร์ตนะฮะมันก็จะมีความมันๆแล้วก็ มีกลิ่นของผึ้งอยู่ข้างในด้วยเขาบอกว่าอันเนี้ยคุณสมบัติเนี่ยดีมากเลยกินแล้วหน้าตาจะหล่อขึ้นไหม หล่อขึ้นหรือยังแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนเป็นกังวลว่าเอาล่ะมาที่นี่เนี่ยแน่นอนมันคือน้ำผึ้งแท้แต่ถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยพี่เมย์
ค่ะ
ค่ะ
หลายคนอาจจะโดนน้ำผึ้งปลอมมา
ใช่ค่ะ
มันมีวิธีการในการทดสอบด้วยยังไงครับทดสอบยังไง
มีค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะคะก่อนหนึ่งเอาจานมาแล้วก็
จาน
เอาน้ำเทใส่ลงไปค่ะน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละค่ะ
น้ำอะไรครับ เอาน้ำเปล่าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
น้ำเปล่าเทใส่เลย
แล้ว ค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
แล้วก็ร่อนค่ะร่อน
ร่อน
มันก็จะมีรูรังผึ้งออกมาค่ะ
ถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้จะเป็นยังไงฮะ
ใช่ค่ะเป็นรูรังผึ้งค่ะเป็นรูหกเหลี่ยม
อ๋อเหรอ
นี่ค่ะเป็นเหมือนรังผึ้งเลย
จะเป็นรูหกเหลี่ยมของเขาค่ะค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้คือน้ำผึ้งแท้
ถ้าเป็นน้ำตาลหรือว่าน้ำเชื่อมถ้าเทลงไปอ่ะมันก็จะละลายไปกับน้ำค่ะ
ละลายไปเลย
โอ้
ไม่ว่าผึ้งอะไรก็ตามหาน้ำผึ้งแท้จะเป็นแบบนี้ทุกอย่างเลยนะคะ
โอ้
เห็นไหมคะ
นี่เป็นความรู้ใหม่เนี่ยฮะที่สำคัญมาที่นี่ก็ได้ชิมน้ำผึ้งแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งนี่
ค่ะให้ชิมฟรีน้ำผึ้งมะนาวให้ชิมอีกค่ะ น้ำผึ้ง
ลองชิม
น้ำผึ้ง
มะนาวลองชิม
ดูนะคะ
มะนาว
ดูได้ค่ะอร่อยนะเป็นมะนาวสดๆแล้วก็น้ำผึ้งแท้ด้วยค่ะ
นะ เป็นมะนาวจากในสวนแล้วก็น้ำผึ้ง
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
สดชื่นไหมคะ
สดชื่นชื่นใจนะครับอร่อยมากครับโอ้ได้ชิมน้ำสดชื่นชื่นใจแล้วเราคงจะต้องเดินทางกันต่อนะคุณดา
สดชื่น ค่ะ
ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะครับที่สวนสุภัทราแลนด์แห่งนี้ครับ
ค่ะ
ที่นี่นะครับยังมีศูนย์การแพทย์แผนไทยไม่น่าเชื่อมาตั้งอยู่ในสวนผลไม้แห่งนี้นะต้องถามพี่อ้วนทำไมถึงมีศูนย์การแพทย์แผนไทยอยู่ในสวนผลไม้ที่เนี่ย
ใช่ค่ะ
เราได้เห็นนักท่องเที่ยวมาจากทั่วโลกพอมาทานบุฟเฟ่แล้วบางคนก็เกิดอาการท้องอืดทานเยอะ
ครับ
เนี่ยนั้นเราต้องคิดไว้ว่า เราจะทำยังไงให้แก้ปัญหานี้ได้
ครับ
นะครับเพราะว่าแต่ละชาติมันไม่เหมือนกันในโลกปัจจุบันคนป่วยมันเยอะงั้นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำก็คือทำอย่างไรได้มาเที่ยวสวนนี้แล้วสุขภาพดีกลับไป
เหมือนมีโรงพยาบาลภายในสวนแห่งนี้
ใช่ค่ะ
ใช่เลยใช่เลยใช่ครับ
รองรับเลย แล้วก็ทราบว่าที่นี่เนี่ยวัตถุดิบต่างๆที่เอามาใช้ในการรักษาก็มีปลูกอยู่ที่นี่ด้วยป้อนที่นี่เลย
เราจะปลูกที่นี่เพื่อให้ครบวงจร BCG ของมันว่า Bio Economy คือทำอย่างไรก็ได้ความหลากหลายทางชีวภาพเอามาใช้ประโยชน์สร้างมูลค่าเพิ่มอย่างนี้ครับ
ครับ
อย่างนี้นะครับนี่ตัวแรกผลิตภัณฑ์อันนี้ขมิ้นชัน
ขมิ้นชัน
มีฤทธิ์ทางยาคือฤทธิ์ร้อนนะครับจะช่วยในการที่ว่าเขาเรียกลดการอักเสบเราฉีดปื๊ดลงไป
ครับ
ไป
ที่มืออย่างนี้นะครับแล้วก็สูดดมได้แล้วก็ลูบขมับจึ๊บ
ครับ อ๋อมันไม่ได้เป็นสเปร
จึ๊บ
มัน
ย์มันเป็นเจลแต่มันเป็นน้ำ
จะเป็น เจลเย็นเป็นเจลสูตรเย็นค่ะ
เป็นน้ำสูตรน้ำครับ
หอม
ใครจะเป็น
ฟุ้ง
นะครับ
ลมแล้วบอยปุ๊บ
ตัวนี้เลยขับรถมาง่วงนอนขับรถง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วปวดเมื่อยนั่งออฟฟิศซิน
เต็มที่
ลูบได้เลยค่ะตรงไหนที่เมื่อย
โดรมทำงานเนี่ยลูบไป
ถ้ารูป
ใช
ตามแขน่
โอ้ดีดีดี
ค่ะ แต่ห้ามถูนะคะก็คือทาไว้อย่างเงี้ย
เนี่ย
พาไว้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตัวเด่นของที่นี่เลยใช่ไหมครับไอตัวขมิ้นชัน
ใช่ครับนะครับไอ้นี่ก็คือมีเถาเอ็นอ่อนเถาวันเพรียงเถาโพกาตระกูลเถาจะช่วยในการขยายหลอดเลือด
ครับ
เป็นยาสามัญประจำบ้านครับ
ครับนอกจากนี้ถ้าใครอยากพบคุณหมอที่นี่ก็มีหมอด้วย
ค่ะ
มีครับมี
ครับ
แพทย์ก็จะออกเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นวันที่นักท่องเที่ยวเยอะใช่แล้วมาก็
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะ
ใช่ครับ
ปรึกษาแพทย์ได้โดยตรงเลยค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ต้องบอกว่าครบวงจรจริงๆนะครับดังนั้นใครมาทานทุเรียนบุฟเฟ่ทานผลไม้นะครับท่องเที่ยวที่นี่อย่าลืมมาแวะซื้อผลิตภัณฑ์ของดีสมุนไพรนะครับ
ค่ะ
ครับ
จากสวนที่นี่ด้วยนะครับ นี่มาดูชาร์ตนี้ก็จะเห็นเรื่องราวของราชินีแห่งผักใบเขียว
ฐานการปลูกผักเคลเนี่ยตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฐานดูงานนะคะที่กำลังได้รับความสนใจเพราะว่าผักเคลปลูกง่ายปลูกที่บ้านได้คนมาดูงานก็ไปต่อยอดไปปลูกที่บ้านได้ค่ะ
ครับ
เราจะมีระบบสแกน QR code สแกนก็จะขึ้นวิดีโอเลยว่ามีวัตถุดิบในการปลูกอะไรบ้างนะคะวัสดุปลูกแล้วก็ขั้นตอนการปลูกต่างๆรวมถึงประโยชน์และเมนูอาหารต่างๆที่ผักเคลนำไปทำได้
นี่ อะไรบ้าง6 อย่างแบบนี้เลย ครับ
เมี่ยงผักเคลน้ำพริกกะปิผักเคลคุกกี้ผักเคล
เห็นแล้วน่ากินหมดเลย
ใช่เดี๋ยวพี่บินจะได้ไปทานที่คาเฟ่ทั้งหมดเลยใช่เนี่ยค่ะมาที่สวนต้องได้ทานค่ะ
วันนี้ต้องได้ทานใช่ไหมครับคุณดาวโอเค เข้ามาในโรงเรือนซึ่งในนี้เต็มไปด้วยผักเคลใช่ไหม
ใช่ค่ะคือในส่วนของสวนเรานะคะก็คือปลูกผักเคลแบบอินทรีย์ค่ะก็คือปลูกในดินนะคะแล้วเราก็มีการใส่ปุ๋ยก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็คือทำจากมูลไส้เดือน
ครับ ครับ
ที่เราเลี้ยงเองแล้วก็ของเราเนี่ยดูแลในโรงปิดควบคุมโรคควบคุมแมลงนะคะต่างๆเลยทำให้ผักเคลของเราเนี่ยใบใหญ่และคุณภาพดีแล้วก็ไม่ได้ใช้ยาค่ะ
ครับ ใช่เพราะดูแล้วแต่ละใบเนี่ยโหใหญ่มากแล้วก็ต้นเนี่ยก็จะสูงเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผักเคลเนี่ยเขามีแบ่งประเภทไหมครับว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยกี่ประเภท
ค่ะผักเคลเนี่ยมีประมาณ7ประเภทค่ะแต่ของเราเนี่ยค่ะเราเลือกที่เป็นตัวที่ว่าเป็นตัวที่นิยมมากที่สุดก็คือเป็นเคลใบหยิกค่ะเหมือนที่พี่บินเห็นด้านหน้าเลยนะคะ
โอ้ ครับ อันนี้คือเคลใบหยิก
เป็นเคลใบหยิกค่ะจะลักษณะเขา
ก็คือใบมันก็จะหยิกๆอย่างนี้เลย
ก็คือจริงๆเขาเคลก็คือคะน้าเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเป็นใบหยิกค่ะ
อันนี้คือเราปลูกเองแล้วก็ จำหน่ายที่นี่ด้วย
ค่ะในส่วนของผักเคลเนี่ยค่ะเรามีการปลูกนะคะเพื่อจำหน่ายเป็นแบบใบสด
ครับ
ส่งห้างในจังหวัดระยองด้วยแล้วก็จำหน่ายที่สวนด้วยค่ะ
โอ้ ฮะ
แล้วก็ในส่วนของเมนูอาหารเนี่ยค่ะต้องเรียกว่า Garden to Table ก็คือเป็นเมนูอาหารจากสวนใบผักเคลก็จะเมี่ยงผักเคลโรผักเคลนะคะแล้วก็มีถึงน้ำผักเคลน้ำผึ้งมะนาวน้ำผักเคลโยเกิร์ตหรือว่าเสาวรสปั่นร่วมกับผลไม้ในสวนแล้วเราก็มีต่อยอดด้วยนะคะต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นเคล
จากสวน ยังไงฮะ
Vegetable Multi Plus ก็คือเป็นผักเคลผงนะคะพร้อมน้ำผึ้งเลมอนคือแบบว่าฉีกซองชงพร้อมดื่มเลย
ฮะ เอาละครับได้ประโยชน์ได้ความรู้จากเรื่องของผักเคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นๆที่น่าสนใจนะครับในสวนแห่งนี้กันต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่คุณดาวนะครับได้พาบินแล้วก็คุณผู้ชมไปชมสวนสุภัทราแลนด์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาถึงจุดนี้นะครับต้องบอกว่าไฮไลท์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ เป็นไฮไลท์ค่ะตอนนี้ก็คือว่าเป็นคาเฟ่กลางสวนที่เสิร์ฟผลผลิตจากสวนออกมาให้ได้ทานกันบนโต๊ะอาหารแบบนี้เลยค่ะ
ครับ ใช่แล้ว
เป็น Garden to the Table ค่ะ
ครับการ์เด้นก็คือเนี่ยฮะมาจากสวน
เป็นจากสวนเลยค่ะ
ที่เราไปชมกันมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือผักเคลก็มาที่นี่แล้วนะครับ
ผักเคลค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แต่ต้องบอกว่ามาที่บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็ติดโอ้โหต้องบอกว่าเป็นคลองสวยงามมากที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับกิจกรรมอะไรบ้างที่อยู่ตรงนี้
ค่ะ ก็ในโซนของคาเฟ่นะคะของเราก็คือเป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลอยู่กลางสวนค่ะ
ครับ
ก็คือจะได้สัมผัสธรรมชาตินะคะแล้วก็เป็นน้ำตกจำลองใหญ่อยู่กลางสวนนะคะนอกจากนั้นเราก็มีกิจกรรมปั่นเรือเป็ดฟรีค่ะคือจริงๆสวยมากเลยนะคะได้ปั่นชมแล้วก็ถ่ายรูปบรรยากาศรอบๆค่ะแล้วก็ในถ้ำก็มีไฟเลเซอร์ซ่อนอยู่เป็นมุม
เลย นี่ ฮะ
signature ไปถ่ายรูปได้ค่ะ
นี่ถ้าใครอยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้เลยนะ
ค่ะ
มาถึงเมนูเขาเรียกว่าอะไรอาหารเป็นยาใช่ไหมเพราะว่าแต่ละอย่างนี้
ใช่ค่ะทานอาหารเป็นยา
แนะนำทีละเมนูดีกว่า
ค่ะก็คือเมนูนี้นะคะเรียกว่าเมนูเมี่ยงผักเคลค่ะ
เมี่ยงผักเคล
เป็นน้ำเมี่ยงสูตรโบราณนะคะที่เราเคี่ยวขึ้นมาแล้วก็เราบอกว่าเมนูนี้เป็นเมนูสุขภาพเพราะว่าเรามีสมุนไพรทุกอย่างห่อไว้ในคำเดียวส่วนเมนูนี้นะคะก็จะเป็นส้มตำผักเคลกรอบค่ะก็เป็นใบผักเคลทอดกรอบแล้วก็คลุกเคล้าด้วยน้ำส้มตำเป็นสูตรลับของทางสวนค่ะส่วนในเมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูผักเคลอีกเมนูนึงคือน้ำพริกกะปิผักเคลค่ะ
ครับ ครับ
เป็นน้ำพริกกะปิจากคนระยองระยองฮิ
ระยองนี่
ระยองฮิเลยสูตรดั้งเดิมเลยค่ะแล้วก็ตัวไข่เจียวทำจากผักเคลค่ะส่วนตัวนี้เป็นเมนูของว่างค่ะโรผักเคลกุ้งนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเมนูเมี่ยงผักสลัดด้วยค่ะ
สูตรดั้งเดิมเลย นี่ ครับ ครับมีทั้งนึ่ง
ก็เป็นหมูกรอบหมูต้มแล้วก็เป็นกุ้งค่ะราดด้วยน้ำเมี่ยงค่ะจะมีเป็นเมนูปลาทอดราดซอสสับปะรดค่ะจะให้ความรู้สึกถึงสับปะรดหวานอมเปรี้ยวนะคะส่วนเมนูนี้ก็เป็น
ครับ ครับ ครับ
signature ส้มตำซุปเปอร์ผลไม้ขันโตกค่ะเมนูขนมหวานเนี่ยค่ะเราก็จะมีเป็นทุเรียนลาวาคือด้านในเป็นไส้หมอนทองก็มีเค้กมังคุดนะคะแล้วก็เค้กมะพร้าวเมนูเครื่องดื่มอันนี้ก็เป็นใบผักเคลสดๆเลยนะคะปั่นแล้วก็มีเสาวรสสดๆแล้วก็ปลูกเองหมดเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็น
ครับ อ๋อ ข้างๆเลย ฮะ ครับ เนี่ย
น้ำผักเคลน้ำผึ้งมะนาวค่ะน้ำผึ้งก็เราเลี้ยงผึ้งเองค่ะเอาน้ำผึ้งจากผลิตภัณฑ์ในสวนมาทำเป็นเครื่องดื่มค่ะ
อย่างที่เราเห็น ครับ
ใครที่แบบว่าอยากจะทานผักเคลดูแลสุขภาพไปตลอดแนะนำนะคะทานทุกวันเลยค่ะแต่ของเราก็มีทำเป็นแบบซองมาเรียบร้อยแล้วสะดวกนะคะที่สามารถจะพกพาไปได้ทุกที่ฉีกซองแล้วก็ชงกับน้ำได้ทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นและน้ำอุณหภูมิห้องค่ะในนี้นอกจากผักเคลนะคะที่ใส่ถึง3กรัมแล้ว3กรัมเนี่ยมาจากใบผักเคลเกือบ10ใบ
ครับ
นะคะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีบรอกโคลีก็เป็น
ครับ
superfood ค่ะมีปวยเล้งนะคะ
ครับ
wheatgrass แล้วก็จะมีในส่วนของพริกกี้แพรใครที่เป็นลองโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยในการฟื้นฟูร่างกายได้แล้วก็มีน้ำผึ้งที่บอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะบวกกับเลมอนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสูตรเลมอนค่ะเพราะว่าวิตามินซีจากเลมอนจะสูงกว่ามะนาว
ได้เลย ครับ ต้องบอกว่า
มากกว่าเท่าตัวค่ะ
1ซองนี่แบบว่าครบเครื่องนะครับได้ต้องบอกว่าเป็นการเป็นศูนย์รวมนะของ
ค่ะ
คนรักสุขภาพเลยในซองเดียวเอาละมาถึง
ค่ะ
เวลาที่รอคอยแล้วครับคุณดาว
ใช่ค่ะรอคอย
จะต้องชิมแล้วเดี๋ยวเราชิมอันนี้ก่อนเลยดีกว่าก็คือปกติเราก็จะกินแบบใบชะพลูเนาะใบชะพลูใบทองหลางกลีบบัวอันนี้เป็นผักเคลใบใหญ่มากเลยนะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะใบชะพลูค่ะ ใบใหญ่แล้วก็จะออกจะกรอบค่ะ
ไปก่อน
ตัวนี้
ต้องบอกว่า กลิ่นของผักเคลเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่นเลย
ค่ะ
เหมือนกินผักทั่วไปที่ไม่มีกลิ่นแล้วก็
จะออกมันๆ
น้ำของเขาจริงๆครับสูตรโบราณจริง
เคี่ยวเข้มข้น
ดูข้นแบบนี้นะครับครับว่าหวานกำลังดีแล้วก็มีความเค็มนิดๆหน่อยๆกลมกล่อมมากนะครับยิ่งกินกับผักเคลรู้สึกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันคือได้ประโยชน์
เหมือนทานผักเป็นเรื่องง่ายจริงๆสำหรับเมนูนี้ค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นโรผักเคลค่ะ
โรผักเคลกุ้ง
จิ้มกับน้ำซอส
กุ้งเน้นๆนะครับผักเคลเต็มๆแล้วก็กับซอส ต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยแป้งบางมากนะแป้งบางอร่อยแล้วก็กุ้งเน้นๆผักเคลเหมือนเดิม ไม่มีกลิ่นยิ่งได้กินกับซอสปรุงรสแบบสูตรพิเศษแล้วด้วยเนี่ยนะครับอร่อยมากเลยนะครับใครอยากจะมาชิม อาหารอร่อยๆแบบนี้ก็ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองต้องมาลองด้วยตัวเองทีนี้สำหรับใครที่อยากจะมาทานบุฟเฟ่ทราบว่าที่นี่เนี่ยมีการให้ลงทะเบียนด้วยมีการจองออนไลน์ด้วยนะครับหรือว่าใครจะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
onsite ก็ได้มันแตกต่างยังไงครับ
ในส่วนของบุฟเฟ่ทุเรียนนะคะก็คือปกติเราจะเปิดในช่วงฤดูกาลผลไม้ก็เป็นช่วงเมษาถึงประมาณมิถุนากรกฎาประมาณนี้แล้วแต่ในช่วงปีนั้นๆในส่วนของค่าเข้าบุฟเฟ่ทุเรียนนะคะราคา690บาทคือลูกค้ามา
ครับ อ๋อ
walk in หน้าสวนแต่หากลูกค้าต้องการที่จะจองออนไลน์กลัวว่าถ้ามาแล้วจะไม่ได้เข้าเนี่ยเราจะเปิดให้จองออนไลน์ล่วงหน้าราคาจองออนไลน์อยู่ที่650บาทต่อท่านค่ะ
อ๋อราคาจะลดลงมา
ราคาจะลดลงมาแล้วลูกค้าก็จะได้มีความมั่นใจว่ามาที่สวนเราเนี่ยได้เข้าแน่นอน
เอาละครับใครอยากจะมาเปิดประสบการณ์แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเดินทางมาได้เลยนะครับนอกจากจะได้ชิมอาหารอร่อยๆนอกจากได้มาชิมผลไม้สดๆจากสวนแล้วนะครับเรายังเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันรักโลกใบนี้นะครับกับสุภัทราแลนด์ได้ที่นี่นะครับดังนั้นใครที่ติดตามอยู่นะครับก็สามารถจะเดินทางมาได้ตามที่คุณดาวได้บอกนะครับวันนี้ทางรายการ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
Update Thailand ต้องขอบคุณคุณดาวเป็นอย่างสูงเลยที่มาอัปเดตเรื่องราวดีๆของสุภัทราแลนด์แห่งนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับโอ้โหต้องขอตัวมาทานอาหารตรงหน้าให้หมดก่อนจนกว่าจะมาพบกันใหม่กับรายการ Update Thailand นะครับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องมาทานให้หมดแล้วแหละเยอะขนาดนี้
ค่ะใช่เยอะมากเลยค่ะ